สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมารีวิวใช้งานเจ้า Deye สิบ กิโลวัตต์ Hybrid On Off Grid นะครับ อ่ะต้องบอกว่าเป็นรีวิวการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับไม่เอาแค่การตั้งค่าการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ว่าต่อแบตเข้าไปแล้ว เราจะต้องตั้งค่ายังไงบ้างถึงจะใช้งานได้นะครับโอเค ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูหน้าตาการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะต่ออะไรบ้างถึงจะใช้งานได้นะครับอ่าก็เหมือนเครื่องไฮบริดทั่วไปนะครับ เพียงแค่ฟังก์ชันมันจะเยอะนิดหน่อยนะครับ ที่ต่อไว้ตอนนี้นะครับ ก็ต่อแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อการไฟฟ้าเข้าฝั่ง grid นะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ต gen ตรงกลางตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับ พอร์ตสุดท้ายฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งโหลดนะครับ โหลดก็คือตัวนี้ออกไปใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับที่ต่อไว้อยู่เป็นระบบ off grid hybrid นะครับ ไม่ได้ต่อเป็น on grid นะ ตัวนี้มันสามารถทำเป็น on grid ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่รอบนี้นะครับต่อเป็นอ่า hybrid off grid นะครับ และอีกสายเส้นหนึ่งที่ต่อไว้ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือสายสำหรับสื่อสารกับแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่ง Inverter ตัวนี้สามารถสื่อสารกับแบตของ MaxSky ได้เลยนะครับ สื่อสารกันได้โดยตรงเพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เมื่อ Inverter กับแบตสื่อสารกันได้นะครับ การที่ บี เอ็ม เอส จะตัดเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับ โวลต์ชาร์จเอ่ยโวลต์เต็มโวลต์ตัดโวลต์ต่ออะไรพวกนี้นะครับเขาคำนวณกันเองนะครับ มันจะมีระบบโปรโตคอลสื่อสารกันอยู่ว่าชาร์จที่กี่โวลต์ถึงจะพอดี ตัดที่กี่โวลต์ถึงจะพอดีนะครับ แบตกับ Inverter จะคุยกันเองนะครับ เราไม่ต้องตั้งค่า เราตั้งค่าแค่กระแสการชาร์จนะครับอืมนะครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสเปคเครื่องตัวนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ตัวนี้เป็น Deye Hybrid On Off Grid ขนาด สิบ กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟสนะครับ หรือว่า Single Phase นั่นเองนะครับ ตัวตระกูล สิบ กิโลวัตต์เนี่ยนะครับ จะมี เอ็ม พี พี ที ทั้งหมด สาม เอ็ม พี พี ที เลยนะครับ ก็คือต่อ พี วี เข้าได้ สาม string นะครับ string ละ ยี่สิบหก แอมป์กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่ารองรับกระแสฝั่ง พี วี เนี่ยนะครับ ได้เยอะมากๆนะครับ string ละ ยี่สิบหก แอมป์ สาม string นะครับ แยกกันทำงานแบบอิสระด้วยนะครับ ต่อแผงคนละชนิดคนละวัตต์คนละยี่ห้อต่อได้หมดเลยนะครับ string หนึ่งอาจจะต่ออนุกรมมา ห้า แผง string ที่สองอาจจะ แปด แผง string ที่สามอาจจะ สิบ แผงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจำนวนแผงไม่จำเป็นต้องเท่ากันต่อร่วมกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการทำงานแบบ เอ็ม พี พี ที แยกอิสระนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราต่อทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเปิดเครื่องเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมเปิดแบตเตอรี่เข้าแล้วนะนะครับ เอาเบรกเกอร์แบตขึ้นเข้าเครื่องแล้วนี่เห็นไหมนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ข้างเครื่องนะครับ วิธีที่เราจะเปิดเครื่องอันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เอา เอ ซี ฝั่งการไฟฟ้าเนี่ยเข้าก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะยกเบรกเกอร์ เอ ซี Input เข้าก่อนนะ ปึ๊บ โอเค เอ ซี Input เข้าแล้วนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้หน้าจอติดขึ้นมานี่นะครับ อ่า หน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะ อ่า แต่เครื่องจะยัง off อยู่นะนะครับ จนกว่าเราจะเปิด เอ ซี สวิตช์ข้างเครื่องตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับให้เราเข้ามาตั้งค่าการใช้งานก่อนนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ผมตั้งไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ เราจะตั้งเป็น Zero Export to Load ไว้นะครับ เราจะใช้แบบ Hybrid Off Grid ไม่ใช้แบบ On Grid นะ คลิปนี้ อ่า จะแสดงตัวอย่างเป็น Hybrid Off Grid ซะก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ติ๊ก Enable ตรง Load First ไว้นะครับ อ่า ทีนี้เลื่อนลงมานะครับ ให้ติ๊ก Time of Use ไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ให้ตั้งไว้แบบนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ ทีนี้ถ้าแบตเตอรี่ใครสามารถสื่อสารกับตัวอินเวอร์เตอร์ได้อย่างเช่นเคสนี้นะครับ ผมทดสอบกับแบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์ของ Max Sky ซึ่งสามารถเชื่อมต่อสื่อสารกับตัว Deye ตัวนี้ได้นะครับ ให้เราเข้ามาตั้งค่าแบตเตอรี่ตรงนี้ ตั้งค่าแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ตั้งเป็นลิเธียมไว้นะครับ เดิมทีมันจะอยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราติ๊กตรงลิเธียมตรงนี้ไว้นะครับ ติ๊กไว้แล้วก็ ติ๊กถูกไปนะครับ ออกจากหน้านี้ไปนะครับ ในส่วนของแรงดันชาร์จกระแสชาร์จของแบตเตอรี่นะครับเมื่อเราสื่อสารกับตัว เดี๋ยวผมย้อนกลับออกไป เมื่อเราสื่อสารกับตัวแบตเตอรี่ได้นะครับ ค่า เอส โอ ซี เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้กับค่าที่ตัวแบตเตอรี่มันจะต้องตรงกันนะครับ เครื่องโชว์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แบตเตอรี่ก็ต้องโชว์ ห้าสิบ นี่เห็นไหม นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ถ้ามันสื่อสารกันได้นะครับ วิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งว่ามันสื่อสารกันได้ไหม กดเข้าไปตรงแบตเตอรี่ แล้วก็กดตรงลิเธียมนะครับ นี่เห็นไหม ค่าพารามิเตอร์พวกนี้มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ ค่าแรงดัน ค่า เอส โอ ซี ค่า limit charge นะครับ limit discharge มันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นค่าในตัวของแบตเตอรี่เองนะครับ limit charge นี่ max สุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ discharge current limit ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้รองรับการ discharge ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์นั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องตั้งค่ามีอะไรบ้างฝั่งแบตเตอรี่ก็คือการตั้งค่ากระแสการชาร์จนะครับ ว่าเราจะให้กระแสการชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ เราก็ตั้งไปได้เลยสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์เมื่อกี้ที่เราไปดูนะครับ อ่า แบต สองร้อย แอมป์เนี่ยก็แนะนำตั้งค่าประมาณ อ่า อ่า แบต สามร้อย แอมป์สินะครับ สามร้อย แอมป์ก็ตั้งได้เกือบเกือบร้อยแอมป์นะ ร้อย แอมป์ตั้งได้ แต่เดี๋ยวเคสนี้ผมจะตั้งไว้สักประมาณ หกสิบ แอมป์นะครับ ถ้าสมมุติเราตั้ง หกสิบ แอมป์แล้วมันไม่เต็ม เราก็สามารถเพิ่มกระแสการชาร์จทีหลังได้นะครับ ในส่วนของโวลต์ชาร์จนะครับ เราไม่ต้องตั้งนะครับโวลต์ชาร์จเราไม่ต้องตั้งตัว Inverter กับตัว Battery เขาจะคุยกันเองว่าเขาจะเหมาะสมชาร์จที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนต่อมาที่ต้องตั้งนะครับ ต่อจากหน้า Battery setting ตรงนี้นะ ต่อจากตรงนี้กดเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราต้องตั้งก็คือนี่นะครับเริ่มจากหัวข้อแรกเป็น lithium mode อันนี้เราไม่ต้องตั้งนะนะครับ shutdown นะครับ shutdown ตรงนี้ก็หมายความว่านะครับ Inverter จะทำงานไปจนกว่าถ้า Battery ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย Inverter จะตัดการทำงานถ้าใช้แบตอย่างเดียวนะครับ low bat นะครับ low bat ตรงนี้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ restart นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ low bat มันจะแจ้งเตือนก่อนแต่มันจะไป shutdown ที่ ยี่สิบ แล้วมันจะกลับมาทำงานฝั่ง Battery อีกทีที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใช้แบตอย่างเดียวนะครับค่าตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราใช้กับร่วมกับการไฟฟ้าอ่ะหมดแล้วถ้าใช้ร่วมกับการไฟฟ้าด้วยนะครับ มันจะไปสัมพันธ์กันกับ ตัว time of use อีกทีหนึ่งนี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องพวกนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันใช้งานได้ง่าย แต่ฟังก์ชันเนี่ยมันเยอะมันก็เลยแลดูจะซับซ้อนหน่อยนะครับ มาขยายใจความกันต่อในฟังก์ชันของ time of use นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะแบ่งเป็นคาบเวลานะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมแก้เปอร์เซ็นต์ไว้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้นะครับถ้า สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาถ้า Battery ลดลงมาเหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่นะครับ การไฟฟ้าจะเข้ามาทำงาน แต่ถ้า Battery ยังไม่ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แบตจะเป็นตัวจ่ายโหลดซะก่อนนะครับ และยังนะครับถ้าแรงดันถ้าค่าเปอร์เซ็นต์ เอส โอ ซี ของ Battery ถึงระดับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ เราจะตั้งให้ grid charge ก็ได้นะครับนี่นะเราก็ตั้ง enable grid charge ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ เมื่อแบต เอส โอ ซี เหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่นะครับ grid charge ฟังก์ชันนี้มันจะทำงานนะครับ ให้เราติ๊ก enable ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ grid charge ก็จะชาร์จเข้า Battery ที่ สี่สิบ แอมป์ตามที่เราตั้งไว้ แล้วก็ติ๊กถูกไปแค่นี้เองนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอต่ออาการที่จะเริ่มต้นใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้ง grid charge ออกไว้ก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ให้ grid มันชาร์จนะ แต่ใครจะให้การไฟฟ้าชาร์จด้วยก็ไปตั้งเพิ่มได้ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับใครฟังไม่ทันก็ลองกอคลิปไปฟังใหม่กันได้ว่านะครับตั้งอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานนะครับ ณตอนนี้นะครับเครื่องก็ตั้งค่าเสร็จพร้อมที่จะใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะเห็นได้ว่ามัน off อยู่ เพราะเรายังไม่เปิดสวิตช์ข้างเครื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วผมยังไม่เอา พี วี เข้านะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ข้างเครื่องซะก่อนปุ๊บ นะครับ กดเข้าไปจังหวะหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้มันจะใช้เวลา สตาร์ทเครื่องเนี่ยพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีได้ต้องรอกันพักหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีตอนเครื่องมัน on แล้วนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ on เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ เครื่อง on สถานะขึ้น on เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ตอนนี้ดึงแบตมาจ่ายโหลดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้โหลดก็นี่ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ออกแล้วนะครับ อ่า อ่านี่นะครับ ตอนนี้นะครับไฟ เอ ซี output ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่ามันออกไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ เนื่องจากเครื่องตระกูลนี้นะครับ Deye Hybrid On Off Grid ตัวนี้มันจะอ้างอิงตามแรงดัน เอ ซี Input นะครับ นี่เรามาดูการไฟฟ้านี่ การไฟฟ้าอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ กว่า สองร้อยเก้า โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ เอ ซี out มันก็จะออกเท่ากับ เอ ซี in เหมือนกันนี่นะครับ สองร้อยแปด สองร้อยเก้า โวลต์นะครับ อ่ามันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะนะครับ อ่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับโอ้เสียงพัดลมดังน่ากลัวมากนี่ อ่า นะ อืมโอเคนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันไม่มีการดึงการไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าโหลดเราไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดโหลดแป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะครับทีนี้มาดูกันนะครับตอนนี้นะครับโหลดมีการดึงไปใช้งานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะดึงจากแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ดึงจากการไฟฟ้าเนื่องจากว่าฟังก์ชันที่เราตั้งไว้นะครับตรง time of use เนี่ยมันจะดึงฝั่งแบตเตอรี่ไปจนกว่าจะลดเหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมันถึงจะเปลี่ยนไปใช้การไฟฟ้านะครับค่าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตาม ที่เราต้องการนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดฝั่งแผงเข้านะ ปึ๊บ ฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเครื่องรุ่นนี้ดีมากนะครับก็มี ฝั่ง พี วี เนี่ยนะครับฝั่ง เอ็ม พี พี ที ถึงสามชุดกันเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าจุใจกันเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับตอนนี้ฝั่งแผงทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม อ่าโหลดที่ดึงจากแบตก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะว่าฝั่งแผงเข้ามาช่วยนะครับตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณนี่ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีดูซิว่าตรงไหม อ่าบ่ายสามกว่าๆอ๋อเวลาไม่ตรงนะครับนี่เดี๋ยวคงต้องไปตั้งค่าเวลาเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะ ตอนนี้ประมาณ สิบสามนาฬิกาเอ่อสิบห้านาฬิกากว่าๆนะครับ นี่ สิบห้าสี่สิบ นี่ อันนี้เป็น สิบหกสี่สิบสอง นะครับต้องไปตั้งค่าเวลาให้ลูกค้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณอ่า สามสี่โมงเย็นนะครับพังพลังงานฝั่งแผงโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตได้น้อยลงนะครับอยู่ที่ประมาณพันกว่าวัตต์นี่นะครับพลังงานตรง string ที่หนึ่งตรงนี้นะเพราะว่าผมต่อเข้าแค่ string เดียวอันนี้ก็เป็น power ของ string ที่สอง string ที่สามนะครับ นี่นะ โอเคอันนี้เป็นเครื่องใหม่เห็นไหมนะครับค่ากิโลวัตต์ทูทูทานตรงนี้นะครับขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดแปด กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับใหม่เอี่ยมเลย สิบ กิโลวัตต์หนึ่งเพหนึ่งเฟสนะครับ เอาโอเคนะครับสำหรับการตั้งค่าใช้งานเบื้องต้นของ Deye สิบ กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟสตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าแค่นี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเครื่องก็พร้อมที่จะรันพร้อมพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เช่นเอาแบตเตอรี่ไปดันฝั่ง on grid ต่อทั้ง on grid off grid ระบบผสมผสานอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่ลึกลับซับซ้อน ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้สามารถทำได้นะครับ หากใครต้องการใช้ฟังก์ชันพิเศษอะไรพวกนั้นก็ว่ากันต่อในอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพยายามนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับ เพราะเครื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องนำส่งลูกค้าแล้วทำคลิปทั้งหมดเนี่ยคงไม่ทันนะครับ ตัวนี้นะใครพอจะมีงบประมาณนะครับ ไม่ว่าจะตัว ห้าเค สิบเค เนี่ยนะครับ ฟังก์ชันการทำงานนี่ดีมากนะครับ เรียกได้ว่าท็อปที่สุดณปัจจุบันเท่าที่เคยจับมานะครับ ทั้งเอาแบตเตอรี่ไปฝั่งดันฝั่ง on grid ได้ ตั้งค่ากำลังวัตต์ได้ว่าจะให้มันดันเท่าไหร่นะครับ จะให้ดันย้อนก็ได้ ไม่ดันย้อนก็ได้นะครับ แถมยังนะครับ ถ้าใครมีแผงหลายชุดนะครับ ฝั่ง gen port ตรงนี้นะครับ สามารถเอาตัว on grid เนี่ยมาเกาะฝั่ง gen port ได้เลยนะครับทำเป็นระบบ ที่เขาเรียกกันว่าระบบ grid กู grid ตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ แทนที่จะเอา inverter on grid ไปเกาะกับการไฟฟ้าเสี่ยงผิดกฎหมาย เราก็เอามาเกาะกับฝั่ง gen port ตรงนี้นะครับ และก็ดึงพลังงานจากแผงอีกชุดหนึ่งเข้า on grid แล้วเอา on grid มาเข้าตัวเครื่องนะครับ มันก็จะผสมการจ่ายโหลดนะครับ เหลือจากโหลด ก็ชาร์จลงแบตได้อีกต่างหากนะครับ คล้ายๆระบบ เอ ซี Coupling ที่ผมเคยทำให้ดูกันนะครับ แต่มันจะแตกต่างกันกับการเอา เอ ซี Coupling ตรงๆ ไปคร่อมกับฝั่ง เอ ซี out ฝั่งโหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเอา on grid ไปเกาะกับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ติด ซี ที กันย้อนให้มันนะครับ แต่ว่าพลังงานที่เหลือจาก on grid มันจะไม่สามารถดันส่วนย้อนไปชาร์จแบตได้ แต่การที่ตัวฟังก์ชันที่เครื่องนี้มีก็คือนี่ gen port ตรงนี้เราไม่ต้องติด ซี ที กันย้อน เราเอา Inverter on grid มาต่อเข้า gen port ดันเข้าไปชาร์จได้อีกต่างหาก เรียกได้ว่าฟังก์ชันหรูหราหมาเห่ามากสำหรับตัวนี้นะครับก็แต่ก็อย่างว่านะมันเป็นฟังก์ชันพิเศษอื่นๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันถามกันมาเยอะมาก แต่ผมยังไม่มีเวลาทำต้องขออภัยสำหรับคลิปนี้เอาแค่ basic พื้นฐานเบื้องต้น ให้เครื่องรันใช้งานได้ก่อนแล้วกันนะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับสำหรับเครื่องนี้โอเค ก็รายละเอียดเครื่องนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ